อีกสองอันไปไหน
อะไร
อีกสองชั้นไปไหน
ผมพูดกับคุณขนาดนี้คุณยังไม่รู้เหรอคุณวางข้าวของไม่เป็นระเบียบเมื่อคุณไปวางให้แล้วนะ
ก็นี่ไงเป็นระเบียบแล้วถึงหาไม่เจอไง
ก็ ดูก่อนที่อาจารย์
ดูอะไรอ่ะมันหาไม่เจอดูอะไร
ก็อยู่ข้างหลังเก้าอี้นั่นน่ะเห็นไหม
จะให้ดูอะไรหาไม่เจออ่ะ
เห็นไหมนั่นน่ะเก็บของน่ะ คุณอยู่ก็หยิบ
ถ้าป๋าไม่บอกติ๋มติ๋มจะรู้ไหม
บ้านเล็กนิดเดียวอาจารย์
ป๋าอย่ามายุ่งเลยเลย
นี่คืออะไรเนี่ย เธอนี่เข้าท่าเลย กันเป็นใจ ไฟปรุง เนี่ยเห็นไหม
ชอบมาหยิบมาจับแล้วก็
คุณตรงนี้เซ็ตให้เรียบร้อย
ไม่บอกเขาเขาจะรู้ไหมน่ะ
งานเล็กเนี่ยเราก็ต้องไม่ละเลยงานใหญ่เราก็ต้องทำ
ไม่มีใครแล้วก็วางไว้ก่อนแม่จริงๆนะ จัดอยู่มันก็ลกเนี่ย มันจะแยบแยง
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรนะ เก็บไม่ได้ เราต้อง
มาดูอาหารเจกันดีกว่า
ไม่มีก็ให้เขาช่วยเนี่ยพอช่วยพอเรามีตังค์ก็คืนก็ ว่า ของบอกว่าให้ให้ไปลงทะเบียนตัวรถล้มอ่ะเดี๋ยวจะเป็น เป็นยังไง
ใช่ไอไอพวกเนี้ยไม่ได้นะเผลอไม่ได้นะทะเบียนเออขาดไม่ได้
ได้ เผื่อไม่ได้
เอาขาดไม่มีปัญหา
ดูก็จับจับจับ นี่จะหม้อเอฟ
ก็ลองถ้าไปไม่นานก็ก็น่าไปนะไปแป๊บเดียว
เฮ้ยต่อไปถึงก็ยื่นเอกสารเดี๋ยวพี่เขาก็จะบอกว่า พรุ่งนี้ตอนกี่โมงสามโมงสี่โมงแต่ว่ามันต้องข้ามวันนึงเนี่ยเราไปทำรถเราทุกคันเราทำสุวัสดิ์ทั้งนั้นแหละเราไม่เคยไปถึง
แล้ว
โดน
แล้วหลวงพ่อหลวงพ่อสมมติไม่มีใครฝากกลัวมีปัญหาตรงนี้
อาหารเจจ้า
ไม่มี
แหละนะ
เรา เราบอกเลยว่าบ้านหนูนะหนูมันภาพตรงนี้บ้านหนูอยู่กระหน่ำว่างี้บอกไม่ได้อยู่บ้านของเขาพูดไปเลยไม่ต้องกลัว
อ้าวข่าวดีข่าวด่วนข่าวชวนให้สนใจ
ว่า
เจแจ้งมาว่า ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม
ชาวบ้านต่างมาชุมนุม
ญาติธรรมของมวยนะเขาเดินทางมาแล้ว
อืม
เขามารถของเขา ตอนนี้ถึงทับสแกแล้วเขาจะมาที่นี่ มีเตรียมอาหารให้เขาข้าวปลาอาหาร
รู้เรื่อง
โอเคนะ
จ้ะ
วันนี้ก็ว่า
เนี่ยได้กินแล้วต้มพะโล้
สังคมออนไลน์
เป็นข้าว ได้ แล้วเดี๋ยวจะผัดข้าว
อะไรก็ได้ที่ว่า เขาได้กินก่อนพักเที่ยงนะแต่ถ้าเขาจะไปบ้านก็รู้ว่าต้อง
โอเค